ปิด shader ได้ไหมอ่ะ
ตัว เค ไม่ได้ <laughs> มึงดูภายใต้บรรยากาศที่สุดแสนจะอึมครึมและมีหมอกรอบๆนี่สิ เรามาอยู่กับ mod Fear Nightfall เป็น mod ที่โด่งดังที่สุดในตัวเกมแท้ของ Minecraft เราสามารถดาวน์โหลดได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย และใช่กูก็มากับไอ้สองตัวนี้อีกแล้ว แล้วมันขาดได้ไงเนี่ย โอเค ไป เราจะเล่นแบบนี้แหละ
อ่ะแม่ง
อุ้ย creeper
โอ้ยเฮีย
โอ๊ย
ไอ้เฮ้ยเอามาเลยลูก
creeper น่าเกลียดน่ากลัวมากเฮีย
เราเห็นหลอดเลือดด้วยเว้ย มึงดูดิ นี่มันสุดยอดไปเลยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นอะไรไม่รู้อารยธรรม
โอ๊ย เฮ้ย
มึงเห็นเหมือนกูปะ
คนป่า
ฮะอะไร
โอ๊ยมันเอาไปเกี่ยวกูมันเอาไปเกี่ยวกู
โอ้ยมันเกี่ยวมึงด้วย มันเกี่ยวมึงด้วย
เอ้ยมีค่าสมองด้วยนี่ว่า
โอ้
เฮ้ยมึงมึงไปดูตรงนู้นดิ
ไอ้ดูไอ้เหี้ยโอ้ยมึงดูฝูง
โอ๊ย
creeper ดิ มึงดูไอ้แมงมุมไอ้เหี้ย
ว่า jungle ไม่ใช่คำตอบว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดมันมีแค่ monster ธรรมดา มันยังมีเยอะขนาดนี้ โอ้ยไผ่
แตงโมเหรอแตงโมเหรอแตงโมไว้ทำอะไรครับทุกคน
เออ
เฮ้ยนู่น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 
ฮะ
บ้าน
อะไร
ไหนบ้าน
มันเหมือนมันไม่ใช่บ้านแต่
ไม่น่าใช่บ้านสักเท่าไหร่นะ
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นแค่พีระมิดเปล่าๆเลย เดี๋ยวถ้าไปแกะหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย What
ลุงมาดูนี่ดิ
อะไร
กูคาบของมึงดูกูคาบของ
เห็นเรามันเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละ
อะไร
โอ้ยขโมย
เออ
อันนี้มันคืออะไรเนี่ยแมทมึงคราฟอะไรมาให้กูเนี่ย
มึงเห็น ที่ขุด
มันเหมือนที่พรวนดินมากกว่าเนี่ยขุดหินเหรอ
โอ้ย
มันคือที่ขุดหิน
โอ้ย
ดูนี่ดิ
โอ้ย
เฮ้
What the fuck
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูจัดการเองเพื่อน
อะไร
ทำไมแกมันโกรธกูวะเฮ้ยมึงทำอะไรสักอย่างกับมันนี่กูไม่มีอาวุธเนี่ยกูมีแต่ที่ขุดเนี่ยอ๋อ
ดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มีอะไรวะเนี่ย
เข้าไปไง
มันมีแมงมุมอยู่ในที่นี่ด้วยนี่หว่า
ถ้าปลาแมงมุมไม่เม็ด
เอ้า เอ้า มีดกูไปไหนอะ What
ออกไงอะเม็ด
ว้าวไหนดูดิ
จะเข้าซากปรักผักพังเลย
โอ้ยกูสามารถ craft แบบนี้ได้เลยเหรอเนี่ยพระเจ้านี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยแต่เสียเวลากูมากกว่าเดิมอีกแกสารกูจะ
อะไรวะ
craft pickaxe มาทำเหี้ยสองอันเนี่ยแต่ตอนนี้กูหิวเอาเนื้อแกะมาดิ
มันไม่ให้เนื้อแกะมามันให้แกะเป็นตัว
อม ทำไงล่ะเนี่ย
แล้วก็เอาไปถลกหนังอะ
โอ้ยแล้วลูกแม่มันดูยากจังเลยวะ
ดูยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ลิ้นกูไอ้ยี่เม็ดนี่ขุดเลยแล้วกันนะนุ๊บ โอ้ my god
อะไรวะ
พระเจ้าเลือดเหลือครึ่งหลอด
โอ้โห
โอ้ ทำอะไรมันยิงใจได้ด้วย
อย่าทำเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยเลือดกูน้อยแล้วกูก็ไม่ใช่ว่ากูจะกระจอกหรอกนะไอ้สัตว์กูสู้คนมาโดยตลอด monster ระดับพวกมึงแล้วโคตร
นี่ตัวนี้
น้ำมัน แมงมุมพีช
ไอ้แม่ตาย
ไอ้แม่ตายเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนุกฆ่ากูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันตีตายแล้วนะ
เออไอ้เหี้ยชื่อขึ้นชัดเจนที่ผายมีซากศพด้วย
อ่า
โอเคตัดไม้ได้
เฮ้ย กูได้ยินเสียงเพลงไม่พึงประสงค์
มันอย่าทำให้กูกลัวดิแมท
เฮ้ย
กูตัดไม้เลย
พร้อมยังวะ
ไอสัตว์สะดุ้งหมดไอสัตว์น่าจะแถวนี้เปล่าวะถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ยังดูสงบสุขจังเลยเว้ยไม่มี monster ออกมาไล่ล่าโอเคกูกลับมาแล้วว่าแต่พวกมึงไม่ได้ขนแกะกันมาเลยหรือไงวะเนี่ย
นี่บันไดขึ้นไปบันไดขึ้นไป
ได้มาสองอัน
ได้มาสอง
รู้ละก็แค่เอาใยแมงมุมมาจะไปยากอะไรวะ เฮ้ยวะ
อะไร
นั่นไม่ใช่แมงมุมนั่นคนวะแล้วใครมานอนแห้งตายตรงนี้วะเนี่ย
มึงไง
แล้วของอย่างเยอะ
ใครฆ่ามึงวะ
อย่าให้กูรู้นะไอ้จี้
เออ
อืม
โดนกูสวนแน่รอบเนี้ย
อยู่อยู่พี่ก็ปาดได้เลย
กูไม่ได้วิ่งปาดหน้านะอยู่ๆมึงก็วิ่งเข้ามาฟันกูเฉยเลยไอ้เหี้ย
มันกดตรงสมุด quest อะได้เตียงฟรีอะ ถูกไปมามาบุษแลบไม่ได้เปล่า
โอ้ได้เตียงมาแล้วข้างในมันมีอะไรอะนอกจากแมงมุมต้องเข้าไปดูซะหน่อยละโอ้โหหวือหวาดีจังเลย อุ้ย
เข้ามาช่วยชาคอนดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมกูกดคงกูกดช็อกพ่อเข้าไปเช็คให้ลึกกว่านี้อีกกันนุโอ้ยกอง
กูมีทอส
ว้าว my god
อะไรอ่ะ
diamond กโต
หรือตอนติดต่อตาม
กับดักกันนุก
เฮ้ย
อู้โอ้ยธนูเยอะซะด้วย
มีกล้อง
ทิ้งอันนี้ก่อน
อ๋อแต่มาสองเมตร
yes เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่สิ่งไม่พึงประสงค์เหรอ เนี่ยกล่องวู้รวยรวยโอ้รวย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 เฮ้ยเราได้ของดีมาเต็มเลยวะ
โอ้ ไม่มืดสักทีวะ
น่ะดวงอาทิตย์ทองเราทำอะไรได้บ้างถ้ามีแอปเปิลก็ดีนะ
เฮ้ยมึงวางเตียงแล้วมึงจัดเตียงดีๆ
ครับพ่อต้องสร้างต่ำงี้วะเพื่อน
ไม่ได้เหมือนกัน
กูกลัวตัวที่มันสูงเกินสามบล็อกแม่งเกิด
<laughs> เราไปที่อื่นกันเถอะ
ยี่แค่เสื้อกอกกูโคตรน่าเกลียดเลยโอ้ my god คือบ้านจริงเหรอวะแคบชะมัด
เออเดี๋ยวกูขยายรอแป๊บ
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนแล้ว มันเป็น
นี่คือ safe zone สำหรับวันนี้
แล้วพรุ่งนี้เราจะออกเดินทาง
แล้วพรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อ
เอาจริงมันดูสงบเกินไปนะมันสงบแปลกๆถ้ามันรู้สึกว่าตกกลางคืนปุ๊บมันต้องมี
สงบ
something something มา touch กูจากข้างหลังเลยอะทำไงต่อ
ไหนครับดีครับดีครับดี
ครับไงวะ
แมทครับไงแมท
เอ่อครับเป็นตัวเอขวาสุดแล้วกลางแล้วก็กลางลงมากลางลงมาแล้วก็ซ้าย
ไหนไหนไหนเอามาดินี่เนี่ยไว้กูนี่ไง
โอ้ยได้ได้แขวนดินุก
โอ้ยนี่ไง
เอาเลยแขวนได้เลย
ไหนแกอยู่ไหนอ่ะ
ว้าว
โอ้ย
ยังไงต่ออ่ะ
ไงต่ออ่ะ
หาพิซสั้น
แล้วหรอปะมีดอิโต้ใช้เหล็กหนึ่งก้อนใช้
โอ้
iron nugget หนึ่งชิ้น
สวัสดีแมท
ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ยแมทอ่ะ
ไอ้แมทล่างล่างไอ้แมทล่างดั้งเดิมถอยมาให้มันชำแหละเองมาถอยมา
เอาไป โอเค
นะครับ
<laughs>
โอ้โห
โอ้
เอาเลยเอาเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้
โอ้ โอ้ my god สยองสยองของคุณเจอผีไอ้สัตว์
แต่มันให้อาหารเยอะมากเลยนะเนี่ยดู
โอ้
กูมีเนื้อครอบครัวกูเต็มหมดเลย
แม่งมีจริงๆด้วยแม่งอยู่ตรงมุม
โทษ
เฮ้ยสองตัวมันมีสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยมันเต็มไปหมดเลยไอ้ดุ๊ก
ทำไมตรงนี้เป็นรู
ไม่ไม่มีอะไรเว้ย
เกิดที่อะไรขึ้น
ไม่ได้เสียงมาเกี่ยวว่ะ
เออ
เฮ้ยสมุดมีค่านะเว้ยอย่าซ่ากับโซดาสิ
เอา เฮ้ยมันมีจัด
เออ
โอ้มันมีจัดสล็อตด้วยโอ้ my god กูช่างหลงรักได้เวลาเพิ่มความสดใสแล้วนุกโอ้โห
โอ้
ส่วนเพชรเม็ดนึงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วไปกันเถอะ
ไปนู้นไหมไปตรงบ้านนู้นนะบ้านหลังนู้นไหม
เออขึ้นบ้านแม่งเลยแล้วกันแต่มันมืดช้ามากเลยนะเอาจริง มันไม่กระดิกด้วยซ้ำแล้วที่ไหนเนี่ยโคตรไม่พึงประสงค์เลยวะ
ได้ยินเสียงอะไรไหม
อุ้ยเฮีย
โอ้ยมันเป็นกรงสปาวใช่ไหมนี่ไง
อันนี้อะไรอ่ะ ทองไอ้นุก ทองทั้งโอ้ยมึงดูไอ้พวกวิญญาณสตรีนี่ดิ
โอ้ย โอ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้ย
เฮ้ยไอ้นุกมึงเสกวิญญาณเพิ่ม
เฮ้ยกูกูจะบอกว่าพระอาทิตย์มันขยับเว้ยแต่มันไม่ได้ขยับลงมันขยับเป็นวงกลมรอบตัวเรา
ได้ไง
กูก็ไม่รู้
เราได้ทองมาห้าแท่ง
มีประตูไปงี้เหรอไปงี้ต่อไปเนี่ย ดูนี่ดิ
โอ้อะไรมันจะอลังการได้ขนาดนี้
มีทางลง
โคตรไม่พึงประสงค์อะไรอะ
มันขยับเว้ยแต่มันขยับช้ามากอ่ะ
คริสตัลเหรอว้าวทางโคตรแคบเฮ้ยกับดักกับดักดูท่าจะเยอะนะนุกตรงนี้ก็มีโคตรซับซ้อนเลยเฮ้ยทางลงไวนุกยังลงไปลึกกว่านี้อีก
ไปเลย
โอ้
ไปเฝ้าบ้านไปเฝ้าบ้านอยู่เจออะไรอ่ะโอ๊ยตก
โห อืม
เออมึงกลับบ้านพวกมึงระวังด้วยนะไหม
ตอนนี้ยังไม่ใกล้มืดยังชิวอยู่
โอ้
ว้าวโอ๊ย
โอ้ย
โอ้มันอะไรวะเนี่ยอลังการเด้ย
What the fuck ยา
โอ้มันคือกับดักทั้งนั้นเลยดิวะว่าเราได้กับดักไปใช้กันแล้ววะนุกขโมยกันดีกว่า หกสามแล้วก็หกสิบสี่ไปโอ้โหมีกับดักจริงๆด้วย อุ้ยว้าวมันจะบี้เราไอ้นุ๊ก
โอ้
อ๋อแล้วมาทำงานไปเลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวพิษ
silverfish แต่ว่าที่นี่แม่งมีแต่ไอ้ขี้หนอนส้นตีนนี่และเยอะซะด้วย
โอ้ยโอ้ยทำไงอะทีนี้ขุดได้ไหม
เราต้องวิ่งฝ่าเลยไหม
เฮ้ยหมูกูเจอวงจร
โอ้
กูตายกูตายกูตายกูนอนเต็มเลยกูเต็มเลย
ไอ้นุกไอ้นุก
เฮ้ยช่วยด้วย
อะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะ
ใกล้มืดแล้วนะเว้ยแต่มันขยับช้าอยู่อย่าบอกนะถ้ามันมืดช้าขนาดเนี้ย
แสดงว่าตอนกลางคืน
จะเป็นกลางคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิต
ไปเร็วไอ้นุกต้องรีบหน่อยละมันยังลงได้อีกโอ้
มึงจะไม่มีกล่องของไอ้กูหน่อยเหรอ
โอ้ยมีบอมบัสติกใส่เอ้ย
โอ้ยโอ้ย อะไรวะ
โอ้ นี่มันอลังการมากสุดแล้ววะนุกไม่มีทางไปต่อละ เอ๊ะหรือว่านี่คืออะไรอะ
บล็อกอะไรอ่ะ
บล็อก iron โอ้ไม่กอด
โอ้
ใช่ไหม
เอาล่ะ
เออว่า iron ว้าวเอาเอาเอาลองใช้ bombastic หน่อยได้ไหมเราจะระเบิดที่นี่ให้เป็นจุนเลยนุก
โอ้ยโอ้เจ็บโอ้
โอ๊ย เราต้องขึ้นจากที่นี่แล้วนุก
แต่กูจะบอกว่าข้างล่างบ้านแม่งมีเซอร์ไพรส์ให้พวกมึงเต็ม
อันนี้หลุมอะไรโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
กลับขึ้นข้างบนกัน อืม กูขึ้นมาข้างบนกันละโอ๊ย
แล้วเขามาจุจีที่อะไรกันอ่ะบ้านคนมินิมอลอ่ะ
กูได้ยินเสียงไม่พึงประสงค์
นคร ดูนี่ดิ
นี่มันดาบอะไรวะเนี่ย ดาบกระดูกถ้าเป็นบรรยากาศพื้นที่ที่งดงามจริง
ดูยามพระอาทิตย์ตกกำลังจะมืดแล้วเว้ย
ๆมืดแปดด้าน
โอ้โหมืด
โอ้
มืดแบบ
โอ้
มืดแสงจันทร์นั่นมันสว่างจ้าจังเลยอ่ะพอมันมืดแล้วอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเหล็ก
นอนไม่ได้
เหล็กสี่ก้อนเลยนะนุก
โอ้ย
โอ้ยเจมส์ killer เหรอ
มองไว้มองอะไรไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ต้องฆ่ามัน
อ้าว อะไรของมึงเนี่ย
กูกดนอนแล้วมันโผล่มาเลยอ่ะ
ยังดีนะมันโผล่มาแล้วติดไอ้เหี้ย
เอ้ยดีได้แพ้ที่ไปสร้างรถไปอ่ะ
เรานอนไม่ได้อีกแล้วเหรอ
มันบอกว่า only at night dying thunderstorm อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้แบท
อุ้ยเหี้ยตีโคตรแรงเฮ้ยมันตีโคตรแรงเลย
ไอ้แบท
อย่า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 
เฮ้ยกูจะตาย
โอ้ย
นอนเป็นผักเลย
เดี๋ยวถ้าชายเขาเกิดมันก็มาอีก
มาเลย
มากดนอนเรื่อยๆอ่ะ
กดเตียงนำนะ นั่นไง โอ้ยถ้ากดสแปมรวมมันจะมาได้หรออ่ะ
Go to sleep กูก็พยายามนอนอยู่เนี่ยไอ้ดอก โอ้ยฆ่าแล้วไม่ drop อะไรด้วยกู craft โลให้พวกมึงสองคนได้นะเอาไหม
เอาเอาเอา
มันก็ไม่ได้มี monster อะไร
โอ้ย
ที่เอ่ม
เออกูเห็นละ
โอ้ยสเกลดูช้าเหรอ
นั่นมันตัวอะไรอะแมงมุมเหรอก็ไม่เห็นมี
ใช่ไหม
monster อะไรที่น่าตื่นเต้นเลยนี่หว่าก็นึกว่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นได้มากกว่านี้สิ
ปลุก monster มาเต็ม
เสียงอะไร
ก็ข้างล่างบ้านเรามีมอนเต็มเลยว่ะ
นั่นตัวอะไรบึ้ม
เฮ้ยหมาเหรอ
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมาไงเนี่ยเฮ้ยชะก้อน
เฮ้ย โอ้ยมันไต่น่าเกลียดมากบ้านเราปลอดภัยขนาดไหนวะเนี่ย
ขอบคุณมาก
ทำไมเสียงใต้บ้านเรามันมีสิ่งมีชีวิตแปลกตาหลายหน้า
เนี่ย
มันแค่นี้ก็เปิดหมดแล้วเว้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย Birdman ไอ้นกส้นตีนนั่นอีกแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอวะ
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
ถามจริง
มึงไม่เห็นพวกไม่หรือไงเนี่ย
อะไร
ไหนกูไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ย
อ๋อกูเห็นละ
เอากูเห็นแล้ว
กูไม่มีระเบิดแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ตัวเดียวกับที่เราเจอเนี่ย
เออว่ะมันชื่อว่าดัน
อุ้ย
What
อู้ ตีไม่แรงใช่ไหม
กูขนาดมีชุดเพชรเลือดกูหายไปสี่หลอดอ่ะก็มาถึงเวลาที่พวกมึงต้องใส่ชุดเหมือนกันแล้ววะ
กูไม่มีชูเตี่ย
นี่
กูไม่มีเหมือนกัน
อย่างน้อยพวกมึงก็ดูอึดขึ้นมาบ้างอะนะ
ไม่มีรองเท้าให้กูเหรอ
เราทำอะไรได้บ้างตอนเนี้ย
ทำอะไรไม่ได้เว้ย
แถมแม่ง
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเช้าตอนไหน
กูจะยิงมันยังไงกูต้องขึ้นไปที่สูงกว่านี้เหรอเราต้องขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้เลยแมท
มึงนำหน้าเลยข้างบนกูว่ามีอะไรแน่นอน
จะมีอะไรอยู่บนหลังคาด้วยเหรอ
กูเองกูเองมันมีจริงไอ้เหี้ยผีโอ้ยตาบอด
มันสิงแล้วนุกมันสิงแล้ว
เฮ้ยเจอกู
เฮ้ย ใครมันยิงกู ไอ้ควางจะวัดกับกูใช่ไหมไอ้สัตว์
มีอาหารน่ะ
โอ้ยยิงพวกมันไม่น่าเข้าวะ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้เฮียกับตกไอ้สัตว์มึงหลายรอบแล้วไอ้ยิงจากไหนวะมึงจะวัดเอ็มกับกูว่างั้นมาดิเฮีย
แมทดีดีแมท
มาดิสัตว์ไอ้สัตว์มองไม่เห็นแม่งหลบหลังต้นไม้มึงหลบหลังต้นไม้มึงมองเห็นกูมึงโปมองทะลุเหรอไอ้เว
เฮ้ยโอ้ย
โอ๊ยกด
โอ้ยฮะ
เฮ้ย
เอาบ้านเราหาย
โอ้ยกู
นี่เราโชคดีที่มายืนข้างบนกันเหรอเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
creeper มันแตกขึ้นมาเหรอหรือว่ามันยิงธนูมาแล้วมันระเบิดใช่ไหมแต่ภัยมันแต่ภัยไม่ร้าย
ดูพวกมันดิแหละ เฮ้ยมันจะเกี่ยวกูลงไป อย่าทำแบบนี้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาไปแล้ว
ไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางขึ้น
เอาขึ้นไงมันระเบิดไปแล้วนี่
ไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกโอ้โห
ผ่านแล้ว
ตะกอน กูจะโยนดินไปให้มึง
มันเกี่ยวกู โอ้ยกูบัดร้ายกูบัดร้าย
เกิดอะไรขึ้นมาเพื่อน
ตะกอนอันนี้ไปด้วย
โอ้โหมีแต่ตัวตึงที่แม่ง
อันนี้ไปด้วย
ชุดเพชรไปยังทำกูหนักขนาดนี้ต้องรอจนเช้านี่มันไม่ใช่เรื่องนะแล้วมันมีโคตรเยอะเลยข้างล่างอ่ะกูอยากไปเอาของกูก่อนอ่ะแต่มันมีตัวเลงกูเนี่ยดิเกือบทุกตัวเลยมั้งเนี่ย
ไอ
อะ
ยืนข้างบนปลอดภัยวะนุกข้างล่างแม่งเสียงระเบิดแล้วเราล่วงไปทุกเมื่อดูก่อนกันไว้ดู
ประชากรกำลังวิ่งมาอ่ะหายเข้าไปในป่าแล้ว แล้วเขาก็จะไม่ได้ออกมาอีกเลยตั้งเหลือสองคน
แล้วเราก็จะทิ้งไปสร้างอาณานิคมใหม่
ใช่
โอเคกูปลอดภัย
เราตอนนี้อยู่ไหนวะ
ในหลุม
เราทำอะไรได้แมท
ทำเชี่ยอะไรไม่ได้สักอย่างแต่จะเช้าแล้วเว้ย รออีกนิดนึง
กูคือความยุติธรรมไปเลยสัสเสียงเหี้ยอะไรมันเหมือนอยู่ข้างหลังกูตลอดเวลาเลยวะ
เฮ้ยจะเช้าแล้วชะคอนอีกนิดเดียวเพื่อน
ค่าสติกูกำลังโหดแล้วกูลืมไปว่ายิ่งค่าสติกูยิ่งต่ำกูยิ่งอัตราอ้าวว่าตังฟ้า
แงนุกกูนอน
แมทก็กลับไหมแมท
เออนอนนอนก่อนกันนะ
เฮ้ย
ตอบมาขึ้นมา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 
เออเออเออ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอย่าจับขากูอย่าจับขากู
โหจังพี่
ปล่อยให้กูขึ้นไป
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
นี่เราเฮ้ย
มันเหยียบไม่ได้
You are my sunshine, my only sunshine.
วู้ เฮ้ยโอ้เฮ้ย
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
เริ่มเช้า
โอ้โห
มาดิ
โอ้โหข้างล่างข้างล่างมันเหี้ยอะไรนี่
โอ้โห
ทำไมกูเจ็บขนาดนี้
เราต้องช่วยใจคอแมท
อย่าทำแบบนี
กู creeper กี่ตัวในเฮีย
้ ศพกูไปตายตรงไหนโอ้โหพวกมันตีแรงมากโอ้โห หมวกกูแตก
ยิงกูระเบิดกูดิ
พวกมันไหม้แล้วพวกมันไหม้ไอ้ที่นี่ตีโคตรแรงเลย อ้า
บันไซ
เฮ้ยมันฉลาดมันฉลาดยาวอ่อนยาวอ่อน
โอ้
เออ
ชี้ผายแล้วลายต่อไปเป็นกูสินะ
แมทแมทเอาโลกกันมาไว้แมท
ฮึบ
ไอ้ชินนุกเอากูอีกแกไอ้เหี้ยดิ
เฮ้ยมันมันตายโอ้มันต้องจากไอ้ตัวเนี้ยโอ้ตาย
ไอ้เหี้ย
กูรู้ละเราควรสร้างบ้านที่สูงอะถูกแล้วเว้ย
โอ้
เราต้องย้ายเดี๋ยวนี้เลยวะ
เป็นไงวะเพื่อนคือแสนสงบสุขของเรา
ไอ้พวกเคียนี่เอาสุด สุดชิบหายเลย
ต้องรีบทำอะไรตอนเช้าให้เสร็จสับอะ
ที่นอนเอาไปหมดเลยนะ
เอาไปก็ไม่ได้ดอกเลยเอาไป save
นอนไม่ได้เฉียเจอ mod ที่อะไรพวกนี้ไม่ก็นอนไม่ได้ตลอดไปเลย
ไปไหนไปไหนครับไปไหน
เราจะไปทางนี้เราจะไปที่ทิศเหนือกันด้วยเราจะออกจาก
อ่านี่เหรอ
jungle กันโอ้
อุ้ยสุสาน
โอเคปน
ขุดแม่ง เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
แค้นเหรอ ถ้าแค้นก็ออกมาฆ่ากูดิวัวเต็มเลยโอ้ย
เฮ้ยต้นไม้อะไรอ่ะ
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เหรออะไรอ่ะหัววิเทอร์
ปูกี้สแกรี่สเกลตัน
อด กูใส่
what
ภาพขาวเดาเลย
ไอ้ต้อยสีทอง
ไหนห้อย
เฮ้ยบ้าน
โอ้ยเสียงอะไรไม่น่าใช่บ้านแล้วก็อะไรนะที่ที่ตักน้ำปะ
ปะ ไม่ บ่อน้ำ
ไม่น่ามีเฮ้ยมีคันโยกว่ะแมท
มีอะไรไหม
ไหนโอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ยซิวฟิต
มันไปแล้ว พี่อ่ะอ้าวพี่อ่ะ อย่ามาทำตัวห้าวกับกูมากพวกมึงอ่ะเราได้อาหารมาพอตัวเลยนะ
แต่เราไม่มีไม้
ตัดไม้ทางนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ย
นี่มันไก่
นี่มันไก่
เอ้ยเชี่ยอะไรวะ
นี่มันไก่อย่าง
ไก่
โอ้นี่
มันมา
มา
ไม่มันมันไม่มันมันไม่ได้ดับ
เอ้ยมานี่ดิ
แอน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เทน
มันกัดกูมันกัดกู
เราเดินผ่านมาได้ไงวะ Block of Lapis เออ
ป๊อปสีอะไร
โอ้ย
สุดมาดิสุดมาดิ
ขออนุญาตใช้พลังนิดหนึ่งฆ่ากูต่อยสัตว์มึงเตรียมตัวลงนรกไปพร้อมกับร่างเก่ากูได้เลยโอ้ยมินิต้อยโอ้
หู
my god มินิต้อยมันจะกัดกูปะวะกัดกูปะเนี่ย โอ้ยกูโดนลูกไก่ไล่จิกไอ้เหี้ย
อะไรสัตว์มันจะจิกกูเหรอฮะยังไงกูว่าไอ้เชี่ยนี่เฮ้ยไอ้ต้อยมึงเห็นอะไรนี่ปะวะฮะแม่มึงไงไอ้เด็กเชี่ย
อ๋อจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ร้ายกาจมือกอ
ฮะปลาหมึกสีชมพูเหรอ
อย่างศพเลยแล้วกัน เอา
ก็จะมีสัตว์อะไรโจมตีเราใต้ท้องเรือบอกว่าแมท
แล้วทำไมมันก็เห็นไฟตรงนั้นเลยวะ
โอ้ย
ให้มันมาเหอะ
บ้านจมน้ำเหรอ
กูไม่เคยกลัว
บ้านดำดินโหน
บ้านจมน้ำเห็นเห็นปราสาทตรงนู้นทำไมปราสาทมันต้องลอย
เอ
อ่ะมัน
อ
ตั้งทีถามกูนี้แม่งเลย
แล้ว
โอ
ว้าว
ในนี้แม่งมีแต่ไอ้พวกเคียนี่ด้วยดิ
้ย
แล้วไฟลอยได้คืออะไรวะ
เฮ้ยบ้านบ้านในดิน
What
โอ้
ที่นี่ช่างน่าอยู่ที่นี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเห็นเหมือนกูปะ
อะไร
เห็นอะไร
มองไปทางเดียวกูดิ
กูเห็นแล้วได้เวลาละ
กูไม่เห็นอะไรเลยกูว่าในคลิปเนี้ยกูไม่ได้มีปัญหากับ monster กูมีปัญหากับสัตว์
แล้วที่อยู่ใหม่ละพวกเรา
ไม่น่า
โอ้ยแต่
โกงสปาว
อยู่เท่าไหร่
มันเหมือนมี monster เลย
ไอ้เหี้ย
เราต้องขุดมันอีกแล้วเหรอ
เปิดกล่องเปิดกล่องครับ กล่องโคตรโง่เลยครับ
เฮ้ยมันกินสดกูเข้าไป
สู้หน่อยเว้ยทุกคนสู้หน่อยเว้ยเฮ้ยแล้ววัวมันไล่มึงอ่ะ
ไม่ต้องทุบหรอกไอ้เหี้ย ว้าว ว้าวไม่มีตัวเหี้ยอะไรบินเต็มตัวเราเลยเนี่ย
แล้วกูโคตรเจ็บ
เออ
เฮ้ย
ไอ้พวกเว็กซ์
ปานมันแหละ
หนังสือแต่โอ้ยเฮ้ย
ว้า
อ้า
พระเจ้า มีกี่ชีวิตก็ไม่พอเฮ้ยไอเด็กเฮียเออ
พระเจ้า เฮ้ยโอ้ โอ้
เดี๋ยวกูวางกูวางเตียงอะกูวางเตียง
กูเล่นอะไรอยู่
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
กูเล่น Dungeon Simulator อู้
โอ้
อะไรวะน่ะ
เกิดอะไรขึ้น
กูโดนคำสาปไอ้สัตว์
เออกี่ชีวิตก็ไม่พอ
ไอ้เหี้ยเวกไอ้สัตว์
อยู่ไหนศพกูอยู่ไหน
อย่าทำแบบนี้ขออนุญาตใช้พลังหนึ่งนาที
โอ้กูโดนบัฟไอ้สัตว์
ไอ้แบทที่ตัวระเบิดพีชีพไปแล้วลูกนี่สวัสดีวีสวัสดีโอ้โหข้างบนก็ไม่ตลกเท่าไหร่พลังกูเหลือสิบวิ ไอ้แบทพูนแล้วไอ้แบท
โอ้ยอะไรเต็มเลย
มา พลังหมดพลังหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ข้างบนมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย
เอาล่ะเราก็มาจบคลิปเยอะนะ
อย่าทำแบบนี้เออ อะไรแล้วก็คือ mod ไม่ทั้งหมดเพราะพวกกูไม่ไม่ได้มีเวลามาถ่ายกันมากขนาดนั้นเอาจริงกูก็อยากถ่ายต่อแหละแต่เอาไว้คราวหน้าแล้วกันถ้ามีโอกาสนะนะงั้นก็ไปเจอคลิปอื่นหายไป
ช่วยกูด้วยเออ
คำสาวโอ้โห
โอ้ยเฮียอะไรขวาที่อะไรอะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ
ขโมย
เอานี่ไปเว้ยทุกคนแล้วทำให้ที่นี่กลายเป็นจุน โอ้โห
เจอกันแล้วเฮีย
ไม่ไหวแล้วไอ้สัส
ไม่ไหวแล้วนะ
มึงทำไอ้เหี้ยอะไรกูนักหนา
แล้ว
ให้กูเล่นเฉยๆไม่ได้เลยว่ากัน
ไม่สน ว่าพวกมึงจะเป็นตายร้ายดีไงแต่พวกมึงต้องตาย
กูมีทีทีเหลืออีก
กูโดนเขา
สองพันสองร้อย ลูก
แล้วเวลาของเราแล้วปะ
อือฮึเตรียมพร้อม
เฮ้ยเขาเราพูดกูมาก่อนเราพูดกูมาก่อน
เอ้ยพวกกูออกก่อน
เอาวัวก่อนได้ไหม
นุกเดินลงไปเลย
หนึ่ง
นุกเดินลงไปเลย
ก็ไม่ได้อย่า
สอง ไอ้
อย่าทำอย่างนี้
เฉลิมฉลอง
เดี๋ยวกูวางเดี๋ยวกูวาง
อย่า
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอย่างนี้
ดูจะตาย What?